สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะพามากระโดดเชือกทั้งหมด20 นาทีนะครับโปรแกรมที่เราใช้ก็คือการจับเวลานะครับผม เล่นทั้งหมด5รอบนะครับผม1รอบมี4เซตนะครับเราจะจับเวลา30 วินาทีและพัก15 วินาทีต่อ1เซตนะครับผมและมี4ท่าของการฝึกกระโดดเชือกด้วยนะครับโปรแกรมนี้เหมาะมากๆนะครับผมสำหรับมือใหม่แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักและลดไขมันนะครับผมก่อนที่เราจะไปกระโดดเชือกนะครับผมเราจะมี warm up 1นาทีและกระโดดเชือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมี cool down 2นาทีนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม เราจะ warm 1นาทีนะครับ โอเคท่าที่1เลยครับผมแทงเข่าแล้วก็ twist นะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ผมชอบใช้ประจำนะครับผมสำหรับท่านี้ ก็คือเราได้ใช้การยกขาบิดลำตัวนะครับเกร็งหน้าท้องแล้วก็ช่วงหลังเราเนี่ยเราก็ได้บิดด้วยนะครับ โอเค side plank ครับ เราจะเคลื่อนไหวให้รู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยพร้อมที่จะกระโดดเชือกในเวลาต่อจากนี้นะครับ โอเคกระโดดตบครับ ต่อไปเป็นจ็อกกิ้งนะครับ พอเหลือเวลา5วินะครับของการวอร์มเดี๋ยวผมจะหยิบเชือกขึ้นมาเริ่มท่าที่1เลยนะครับ โอเค มาครับท่าที่1ครับ แล้วก็พักประมาณ15วินาทีนะครับผมแล้วก็ต่อเซตที่2แล้วก็ท่าที่2นะครับ มาครับพร้อม ท่าที่2ไป สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับที่ยังกระโดดท่าแบบคิกแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะครับก็กระโดด basic ไปหรือ boxer step ไปก็ได้ แต่ว่าท่าที่3เนี่ยก็จะเป็น ท่า boxer step นะ ไปครับ มาถึงท่าสุดท้ายของรอบแรกนะครับผมก็จะเป็นท่า high knee hop นะครับเป็นการแทงเข่าขึ้นมาทีละข้างนะ ไปครับ อย่างที่บอกนะครับว่า เหมาะมากๆครับสำหรับมือใหม่ ใครที่ กระโดดท่าต่างๆไม่ได้เนี่ยก็เล่นท่าที่ตัวเองถนัด ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะพัก1 นาทีนะครับผม ระหว่างนี้ก็ จิบน้ำได้นะครับผม อย่างที่บอกครับผมว่าเป็นสำหรับมือใหม่เนี่ยกระโดดได้เพราะว่าเวลากระโดดแค่30 วินะครับแล้วก็เวลาพักเนี่ยคือ15 วินาที แล้วก็กระโดดแค่4เซตต่อ1รอบเองนะครับผมแล้วเราได้พักต่ออีก1 นาที ดังนั้นผมว่าเหมาะมากๆครับนี่แป๊บเดียวเหงื่อออกละ เมื่อกี้ลืมกดนาฬิกานะครับเพิ่งมาเริ่มกดตอนนี้ แน่นอนครับสำหรับ โปรแกรมนี้นะครับผมเผาผลาญได้แน่นอนอยู่แล้ว150 แคลถึง200 แคลนะครับ ดังนั้นก็ดีพอนะครับผมมา ท่าแรกครับผมเซตที่1ของรอบที่2ไป อย่างที่บอกก็คือเหมาะว่าสำหรับคนไหนที่ยังกระโดดเชือกไม่ได้นานๆเนี่ย ฝึกโปรแกรมแบบนี้นะครับผมอนาคตคุณกระโดดได้นานแน่นอน มาครับท่าที่2เป็นท่าบัตรคลิกครับ จะค่อยๆเหนื่อยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ยังสามารถกระโดดต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า30วิไม่ได้นาน นะครับท่าที่3ใครที่กระโดดเชือกแล้วเหงานะครับผมก็มาเปิดคลิปของครูไก่เนี่ยกระโดดไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมมีโปรแกรมให้เล่นมากมายเลยนะ มาครับผม เซตที่4ของรอบที่2ครับ สำหรับคนไหนที่กำลังฝึกท่า4ท่านี้อยู่นะครับผมอาจจะตัดท่าเบสิกออกไป ฝึกท่า3ท่านี้อยู่นะครับผมโปรแกรมนี้เหมาะมากๆที่จะเป็นการทบทวนท่าได้ค่อนข้างดีเลยครับเดี๋ยวเราพัก1นาทีครับ อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับผม ก็พยายามกระโดดอยู่ใน ร่มนะครับผมจะดีกว่านะครับหรือรอเย็นๆเนาะไม่ให้มีแดด ไม่งั้นเดี๋ยว พอเราร้อนเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเป็นฮีทสโตรกก็ได้นะครับผม คือบางทีเราก็ไม่รู้ใช่ไหมสภาพร่างกายภายในเนาะ ดังนั้นก็ รอแดด ลงอีกสักนิดนึงแล้วค่อยมากระโดดเนาะ แป๊บเดียวเองทั้งที่ไม่ได้กระโดดกลางแดดนะ แต่กล้องอ่ะตั้งอยู่กลางแดด นะครับ รอบที่3แล้ว เซตแรกนะครับผมเป็นท่าเบสิก ไปครับ ถ้าเบสิกถ้าไม่อยากกระโดดให้มันเหนื่อยนะครับกระโดดเตี้ยๆนะเหมือนผมเลย มันก็จะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ ครับเซตที่2รอบที่3ท่านี้ก็เหนื่อยนะเพราะจังหวะมันไว จังหวะมันไวกว่า boxer step ด้วยแล้วมันเป็นการยกเท้าเนาะ นะครับ ท่าสุดท้ายนะครับของรอบที่3 High Knee Hop ครับ มาครับพร้อม ไป จบ3รอบแล้ว สำหรับท่าสุดท้ายเนี่ย High Knee Hop เนี่ยใครที่รู้สึกว่ายังยกขาไม่ได้สูงนะครับอาจจะไปเล่นท่าจ็อกกิ้งก็ได้นะ ไม่ต้องยกขาสูงแบบผมก็ได้นะครับผม พัก1นาทีครับ เราก็จะมาต่อรอบที่4เท่ากับเหลือแค่2รอบเอง แต่เหงื่อเนี่ยท่วมตัวแล้วขอบกางเกงเริ่มเปียกแล้วนะ ระหว่างนี้มันก็จะเหนื่อยมันจะเหนื่อยกว่าเซต1กับเซต2อยู่แล้วครับผมเป็นเซตที่เหนื่อยที่สุดสำหรับ5เซตนะครับนั่นก็คือเซตที่3ส่วนตัวนะครับส่วนตัว ถ้าคนไหนเซต3ยังไม่เหนื่อยเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ คือเหนื่อยในที่นี้เนี่ย เราเหนื่อยแบบทนได้ ดังนั้น เวลาที่ผมจับแล้วก็เวลาที่พักเนี่ย ผมคิดว่าเหมาะสมมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ มารอบที่4ครับเซตที่1ไป กระโดดไปเรื่อยๆชิวๆครับถ้าเชือกมันติดเท้าเนี่ยกลับมากระโดดใหม่ได้เสมอครับถ้าเวลายังไม่หมด เซตที่2ครับของรอบที่4ไป แป๊บๆเองนะ จะจบเซตจะจบรอบที่4แล้วอะ มาครับ boxer step ขออภัยในแสงด้วยนะครับผม ก็จะมีแสงสว่างบ้าง drop บ้างนะครับ เพราะว่าถ่ายอยู่ใต้คอนโดนะ ถ้าแดดมาแสงก็จะสว่าง มาครับผม จบเซตที่4แล้ว รอบที่4รอบที่4คือรอบนี้ไม่ได้เมื่อยเท่ารอบที่แล้วนะ ตามความรู้สึก เดี๋ยวเราจบเซตที่เราจบรอบที่5นะครับเราก็จะ cool down 2นาทีแต่ก่อนจะ cool down เนี่ยพักให้หายเหนื่อยก่อนนะสัก1นาทีเนาะ แล้วก็มา cool down เวลารวมทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เกือบ22นาทีนะครับผม รวม warm up exercise แล้วก็ cool down นะครับ คือ เหนื่อยไม่มากไม่เท่าเหงื่อแต่เหงื่อออกเยอะมาก ถือว่าจบไวมากๆนะครับสำหรับโปรแกรมนี้ คือเราจัดสรรให้มันพอเหมาะพอควรนะครับเราไม่ได้ตะบี้ตะบันกระโดดแบบให้มันได้มากที่สุดถ้าทำแบบนี้เราจะทำได้ครบ20นาทีนะไปครับจบรอบกัน และหลายคนเนี่ยอาจจะคาดหวังนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะต้องกระโดดเชือกให้ได้ จำนวนครั้งเยอะๆนะครับ ก็ดีนะครับผมแต่ เราโฟกัสไปในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยดีสักกว่านะครับ ไปครับ ที่บอกว่าให้โฟกัสการออกกำลังกายเพราะว่าวันนี้คุณได้ออกกำลังกายได้ burn ไขมัน ดังนั้นคุณทำจนครบ20นาทีแต่สิ่งที่ได้แถมมาก็คือคุณกระโดดเชือกได้นานขึ้นด้วยนะครับ นี่แหละครับคือของแถม ผมรู้แล้วที่แสงให้หายเพราะว่าฝนกำลังจะตกนะครับ ก็ ขออภัยจริงๆครับ ที่แสง drop ไป drop มาเนาะ มาครับปิดจ็อบกัน จบแล้วครับผม สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราพักประมาณ1นาทีนะครับ แล้วเราก็จะคูลดาวน์ ระหว่างนี้ก็หายใจเข้าลึกๆนะครับผม ทำตัวเองให้หายเหนื่อยไวที่สุด จิบน้ำได้นะครับ แต่อย่าเพิ่งจิบเยอะนะเพราะว่าเราเพิ่งออกกำลังกายมาหัวใจเราเต้นแรงมากอาจจะสำลักน้ำนะครับผมดังนั้นค่อยๆจิบก่อน รอให้หายเหนื่อยนิดนึงแล้วก็จิบเพิ่มนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยถ้ากระโดด20นาที30นาทีเนี่ยผมจะรอ ดื่มน้ำเนี่ยทีเดียวเลยนะครับผมนั่นก็คือตอนจบเลย จะไม่ค่อย ดื่มระหว่างที่กระโดดหรือว่าพักเซตนะครับก็หลายๆคลิปก็จะเห็นนะครับผม นอกจากว่าจะเป็นคลิปที่เป็น workout ด้วยนะครับผมมีท่าออกกำลังกายด้วย มาครับมาเตรียม คูลดาวน์กัน หายใจเข้าลึกๆครับผมหายใจออกแล้วก้มลงมานะครับผมยืดต้นขาด้านหลังหรือส่วนน่องของเรานะครับโหรู้สึกว่าตึงมากนะครับ ประมาณท่าละประมาณ15วินาทีนะครับโดยประมาณเนาะถ้าใครอยากจะยืดให้มากกว่าเดิมเนี่ย ก็ สามารถกดค้าง ต่อได้นะครับผมหรือว่ายืดให้เสร็จก่อนเพื่อจำท่าเอาไปใช้เองนะครับ ท่านี้ก็ต้นขาด้านหลังเลยนะครับผม โอเค ท่าต่อไปครับผมเปิดปลาย กระดกปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้นะครับวางเต็มเท้าแบบนี้ก็ได้ยืดต้นขาด้านในนะครับผม เชิดตัวขึ้นตรงๆจับไว้ที่เสาหรือว่าแตะไว้ที่พื้นก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเปลี่ยนข้างครับ คือ วันนี้เนี่ยเราใช้ขาค่อนข้างเยอะนะครับผมต่อให้ต้นขาด้านในเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็ควรที่จะยืดนะครับ โอเค เสร็จแล้วยืดในส่วนของหน้าขานะครับข้อเท้าแล้วก็หน้าแข้งนะครับในลักษณะของท่านี้เนี่ยยืดหน้าขาไม่พอในลักษณะที่เราดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะยืดข้อเท้าแล้วก็หน้าแข้งด้วยนะ ดึงเข้ามานะครับยืนไม่อยู่ให้เกาะเสาไว้นะครับ โอเคเปลี่ยนข้างครับ ดูดิแสงจ้าอีกแล้ว แต่เมฆเนี่ยมืดครึ้มเลยนะ ช่วงนี้ก็ สภาพอากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเคท่าต่อไปนะครับก็เป็นการยืดหัวไหล่ อย่างที่บอกนะครับใครที่อยากจะยืดท่าอื่นก็สามารถยืดต่อจากนี้ได้นะครับ เปลี่ยนข้างครับ โอเค ต่อไปนะครับผมเราก็ เช็คข้อต่อนะครับข้อเท้า สำรวจร่างกายตัวเองว่า วันนี้เนี่ยเรากระโดดเชือกไปเนี่ยมีเจ็บข้อเท้าหรือว่าข้อมือหรือว่าช่วงเอวอะไรพวกนี้ตรงไหนหรือเปล่านะครับถ้าไม่เจ็บก็ถือว่าดีพอแล้วนะครับผม โอเคจับนาฬิกาได้นะครับผมก็18นาทีเนาะ18นาทีเนี่ยเผาผลาญอยู่ที่190แคลอรี่เห็นไหมอย่างที่บอกเลยว่า150ถึง200เนี่ยคุณได้แน่นอนถ้าผมเริ่มจับตั้งแต่เซตแรกเนี่ยได้แน่นอนครับ200เนาะดังนั้นดีพอแล้วนะครับผมสำหรับโปรแกรมในวันนี้นะครับ22นาที รวมทั้งหมดนะครับ22นาทีเนี่ยก็คุณได้ออกกำลังกายแล้วเหมาะมากๆสำหรับมือใหม่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมันท่านไหนที่มีเวลาน้อยนะครับผมก็เหมาะเลยนะครับโปรแกรมนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 Subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกระโดดแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย